Pray Station, pray together.
สถานีอธิษฐานมาอธิษฐานด้วยกัน
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน พบกันทุกเช้านะคะในรายการใหม่ทุกเช้าของสถานีอธิษฐาน ดิฉันนวพรกิตติวงศ์สุนทรร่วมรับใช้พระเจ้าในทีมอภิบาลศิษย์คริสตจักรพระนิเวศภูเก็ตในตำแหน่งศิษยาภิบาลอาวุโสร่วมกับสามีคือท่านศาสนาจารย์ชันวิทย์กิตติวงศ์สุนทรค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับโอกาสให้นำพระพรแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าสั้นๆและนำอธิษฐานในเช้าวันนี้ค่ะ เรากำลังอยู่ในช่วงรับพระพรในการศึกษาจากพระธรรมฮีบรูวันนี้เรามาถึงพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อที่19ถึง25นะคะ เช้าวันนี้ดิฉันขออนุญาตที่จะนำพี่น้องอ่านจากเวอร์ชั่นสมาคมพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับมาตรฐาน 2011 ค่ะ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อ19ถึง25กล่าวว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เมื่อเรามีใจกล้าที่จะเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซู ตามทางใหม่และเป็นทางที่มีชีวิตซึ่งพระองค์ทรงเปิดให้เราผ่านเข้าไปทางม่านนั้นคือทางพระกายของพระองค์ และเมื่อเรามีปุโรหิตใหญ่เหนือหมู่คนของพระเจ้าแล้วก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความไว้ใจเต็มที่ มีใจที่ได้รับการประพรมให้พ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดี และมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำสะอาด ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ และขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในเช้าวันนี้ เรามารวมกันเพื่อที่จะรับพระวจนะของพระเจ้าหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราให้เราเติบโตขึ้นเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นทุกวันและเราเกิดผลมากเพื่อถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงประทานความเข้าใจ ประทานความถ่อมใจที่เราจะเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์จนกว่าจะถึงวันที่พระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราขอน้อมรับพระคำของพระองค์ร่วมกันในเช้าวันนี้ในพระราชนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ดิฉันอยากให้หัวข้อแบ่งปันในเช้าวันนี้ว่าใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้อะไรครับพี่น้องที่รัก ใกล้สิ้นปีใกล้ปีใหม่ใกล้ได้เฉลิมฉลองเดือนแห่งการเสด็จมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์หรือว่า เทศกาลคริสต์มาสพี่น้องตื่นเต้นไหมคะ กำลังเตรียมของขวัญเตรียมชวนคนที่เรารักไปฉลองงานคริสต์มาสเตรียมร้องเพลงอวยพรตามบ้านว้าวแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะพี่น้อง หากแต่ว่าเช้าวันนี้หัวข้อแบ่งปันที่ชื่อว่าใกล้เข้ามาแล้วนั้น เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากกว่ารอคอยวันคริสต์มาสกับพี่น้อง คำว่าใกล้เข้ามาแล้วในที่นี้หมายถึงใกล้วันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง เราผู้เชื่อทุกคนเรามีความมั่นใจ 100% ค่ะพี่น้อง ที่จริงแล้วก็เกินร้อยด้วยซ้ำไป เรามั่นใจว่าพระเยซูมาแน่นอนพี่น้องมาแน่ มาเมื่อไหร่คะ พระคัมภีร์บอกว่ามาเร็วๆนี้ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่22ข้อที่20พระเยซูตรัสว่าแน่นอนเราจะมาในไม่ช้า ภาษาอังกฤษบอกว่า yes I am coming soon Amen come Lord Jesus Amen องค์พระเยซูคริสต์เจ้าโปรดเสด็จมาเถิดพี่น้องที่รักทั้งหลายเช้าวันนี้อยากจะเน้นกับหัวใจกับวิญญาณของเราว่าพระองค์กำลังจะเสด็จกลับมาแล้ว ให้เราพูดด้วยกันดีไหมครับพี่น้องด้วยประโยคนี้ เอเมนองค์พระเยซูเจ้าโปรดเสด็จมาเถิด เอเมนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าโปรดเสด็จมาเถิดพี่น้องที่รักเตรียมพร้อมที่จะรับการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ไหมคะ พี่น้องที่รักเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในเส้นของกาลเวลาแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าพระผู้สร้างของเรา เหมือนเจ้าสาวที่ตื่นเต้นพี่น้องที่รักรอคอยวันที่ได้เจอหน้ากับเจ้าบ่าว ในพิธีสมรส เหมือนคุณแม่ผู้เจ็บครรภ์รอคลอดจะได้พบหน้ากับลูกที่รัก พี่น้องที่รักแต่ว่าอย่าให้เราตื่นเต้นจนลืมเตรียมตัว เตรียมรับเสด็จ การกลับมาครั้งที่สองของพระองค์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อที่19ถึง24ที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะคะเนี่ยอยากจะนำพี่น้องอ่านอีกครั้งหนึ่งสั้นๆนะคะเพียงแค่5ข้อให้พี่น้องดูแบบช้าๆนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อเรามีใจกล้าที่จะเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซูตามทางใหม่และเป็นทางที่มีชีวิตซึ่งพระองค์ทรงเปิดให้เราผ่านเข้าไปทางม่านนั้นคือทางพระกายของพระองค์และเมื่อเรามีปุโรหิตใหญ่เหนือหมู่คนของพระเจ้าแล้วก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริงด้วยความไว้ใจเต็มที่มีใจที่ได้รับการประพรมให้พ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดีและมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำสะอาดขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ และขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดี พี่น้องที่รัก แท้จริงแล้วในข้อที่19ถึง24ก็เป็น ภาคทฤษฎีนะคะ และตั้งแต่ข้อ24ตั้งแต่ข้อ25นะคะพี่น้องเป็นต้นไปก็จะเป็นภาคปฏิบัติไม่ใช่เป็นเพียงความรู้ความเข้าใจเท่านั้นแต่จะเป็นภาคปฏิบัติว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรเพื่อรอรับการเสด็จ พี่น้องที่รักแน่นอนเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเรารักพระเจ้าของเราสุดๆแต่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเตรียมตัวในความสัมพันธ์แนวนอนด้วยว่าเราจะเตรียมตัวรับเสด็จ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยการที่เราจะดูแลปรนนิบัติกันและกันอย่างไรดิฉันได้นำมาแบ่งย่อยกับพี่น้องใน4หัวข้อด้วยกันนะคะ ทำอย่างไร เมื่อใกล้วันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาแล้วข้อหนึ่งให้เราปลุกใจกันและกันพี่น้องเช้าวันนี้เรามาปลุกใจกันและกัน ตื่นตื่นตื่นพี่น้องที่รักตื่นเพราะว่าพระเยซูกำลังจะเสด็จกลับมาแล้วพี่น้องพร้อมไหมคะ พี่น้องที่รักมีอะไรที่แอบแอบซ่อนซ่อนหลบหลบอยู่ไหมคะ ถ้ามี รีบกลับใจใหม่พี่น้องสารภาพบาปหันหลังกลับและเดินกับพระเจ้าอย่างถูกต้อง ข้อแรกให้เราปลุกใจซึ่งกันและกันพี่น้องเตือนสติกันดูแลกัน มีอะไรที่เราไม่ถูกต้อง เตือนสติกันพี่น้องข้อที่สองให้มีความรักต่อกันและกันพี่น้อง ความรักชนะทุกสิ่งใช่ไหมคะเราก็รู้ในภาค ทฤษฎีใช่ไหมคะความรัก รักด้วยการกระทำความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ความรักไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดนะคะความรักนั้นก็มีความหวังเสมออดทนและบากบั่นเสมอ พระเยซูตรัสว่าถ้าเรารักซึ่งกันและกันโลกจะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระองค์ พี่น้องที่รักโลกจะรู้จักพระเยซูผ่านความรักที่เรามีต่อกันและกันนั่นหมายความว่าความรักที่เรามีต่อกันและกันนั้นเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่เราจะประกาศพระนามของพระองค์ นั้นเป็นข้อที่สอง ให้เรามีความรักต่อกันและกันกับพี่น้องข้อที่สามให้เราทำดี เราไม่ได้ทำดีเพื่อที่เราจะได้รับความรอดพี่น้องแต่เหตุเพราะว่าเรารอดแล้วเราจึงทำความดี ความดีนั้นไม่สามารถที่จะนำเราให้ได้รับชีวิตนิรันดร์ได้เหตุแต่ว่าเราได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วเราจึงทำดีแล้วเราทำดีเพื่ออะไรถ้าอย่างนั้นในเมื่อเรารอดแล้วพี่น้องที่รักพระคัมภีร์บอกว่าให้เราทั้งหลายเป็นเกลือและเป็นความสว่างของโลก ให้เราประกาศข่าวประเสริฐพี่น้อง ประกาศแบบไหนประกาศด้วยชีวิตของเราและประกาศด้วยการเป็นพยานข่าวประเสริฐพี่น้องกาลาเทียบทที่6ข้อ9บอกว่าอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีเพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราจะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรพี่น้อง การทำดีนั้นนอกจากจะเป็นการบอกว่าเราเตรียมตัวรับเสด็จพระเยซูแล้ว ยังมีผลตอบแทนด้วยครับพี่น้องเพราะว่ามีบำเหน็จรางวัลด้วยแต่จะเป็นบำเหน็จรางวัลในเวลาที่สมควร ถ้าโลกนี้ยังไม่ได้รับก็อย่าเพิ่งท้อใจพี่น้องพระเจ้าเตรียมบำเหน็จรางวัลให้เราเรียบร้อยแล้วและพระองค์เป็นเจ้านาย ที่ยุติธรรมพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องในข้อที่3ให้เราทำดีต่อกันและกันข้อสุดท้ายพี่น้อง นอกจาก ที่เราจะทำดีแล้วนะคะพี่น้องในการประกาศ อีกนิดนึงนะคะในข้อที่3อยากให้พี่น้องทำตามพระมหาบัญชาด้วยนะคะการทำดีในที่นี้อาจจะเป็นการประกาศด้วยการกระทำแต่ว่าหากเราต้องการเห็นคนที่เรารักได้ไปอยู่ในแผ่นดินอาณาจักรของพระเจ้าร่วมกับเราด้วยเราจำเป็นที่จะต้องทำตามพระมหาบัญชาด้วยกับพี่น้องพระมหาบัญชาในพระธรรมมัทธิวบทที่28ข้อที่19ถึง20บอกกับเราว่า ให้เราทั้งหลายจงออกไปทำอะไรครับพี่น้องออกไป สร้างสาวกจากบรรดาประชาชาติออกไปนำวิญญาณและสร้างสาวกให้บัพติศมาเขาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาไว้ถือรักษาสิ่งสารพัด ที่พระองค์ได้ทรงสั่งเราไว้ และพระเยซูสัญญาว่าพระองค์จะทรงอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค พี่น้องที่รักดังนั้นนอกจากทำดีแล้วก็ให้เราประกาศข่าวประเสริฐด้วยนะคะแล้วข้อสุดท้ายข้อที่4พี่น้อง อย่าขาดการประชุมข้อนี้สำคัญมากพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวนี้เราอาจจะคุ้นชินกับพี่น้อง ลืมไปว่ายังมีโควิดอยู่โควิดผ่านไปแล้วพี่น้องให้เราไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์นะคะอย่านมัสการออนไลน์แบบฉวยโอกาสนะคะพี่น้องแล้วก็ไม่ไปโบสถ์ นมัสการออนไลน์นั้นไม่สามารถแทนที่การไปโบสถ์ได้กับพี่น้องเพราะว่าเราเป็นอวัยวะในพระกายพี่น้องและอวัยวะอื่นๆในพระกายต้องการเรา ต้องการให้เราไปหนุนใจดูแลช่วยเหลือกันและกัน และเราต้องทำมากขึ้นไม่ใช่ทำน้อยลง เพราะว่าเหลือ50เมตรสุดท้ายแล้วพี่น้องก่อนเข้าเส้นชัย เร่งสปีด มีเท่าไหร่ใส่หมดแม็กเลยค่ะพี่น้องมีก๊อก2เปิดก๊อก2มีก๊อก3เปิดก๊อก3ประมาณว่าเปิดหมดทุกก๊อก ไม่ต้องกักไว้นะคะเทหมดหน้าตักเอเมนไหมครับพี่น้อง และนี่เป็นเวลาช่วงสุดท้ายเพื่อที่เราจะเตรียมรับเสด็จการกลับมาของพระเยซูด้วยความมั่นใจในพระเยซูด้วยความวางใจว่าเรารอดแล้วและเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเช้าวันนี้ เหตุผลว่าเราไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังจึงอยากจะร่วมใจกันอธิษฐานนะคะกับพระเจ้าด้วยกัน และอยากจะนำพี่น้องก่อนที่จะอธิษฐานในหัวข้อต่างๆนะคะก็อยากจะตอบสนองพระคำของพระเจ้าเพื่อที่เราจะเตรียมพร้อมในวันรับเสด็จใกล้เวลาของพระองค์เข้ามาแล้วพี่น้องเราจะเตรียมอะไรบ้างตามที่ดิฉันได้นำแบ่งปันกับพี่น้องใน4หัวข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะให้เราปลุกใจซึ่งกันและกันให้เรามีความรักต่อกันและกันให้เราทำดีเหมือนเกลือเหมือนแสงสว่างและให้เราอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้นพี่น้องที่รักเช้าวันนี้เราอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าในพระธรรมฮีบรูบทที่10นะคะในข้อที่19ถึง25ด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ได้หนุนจิตชูกำลังเรา เพราะว่าใกล้จะถึงวันที่พระองค์เสด็จกลับมาแล้วเราอยู่ในช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดเราขอบพระคุณพระเจ้าที่โดยพระคุณเมตตาของพระองค์ทำให้เราทั้งหลายนั้นได้ รับพระคุณของพระเจ้าและได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านความเชื่อและวางใจในพระเยซูเราขอบพระคุณพระเจ้าไม่ใช่ด้วยความดีของเราไม่ใช่ด้วยการกระทำของเราแต่เหตุเพราะเราเชื่อในสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำที่กางเขนนั้นและพระองค์ได้ทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้ร่วมงานกับพระองค์ในการเตรียมพร้อมรับเสด็จการกลับมาของพระองค์โดยการที่เราทั้งหลายจะมีโอกาสได้เป็นพยานฝ่ายพระเยซูร่วมมือกับพระองค์ในการนำวิญญาณและสร้างสาวกขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราคริสตชนไทยได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราจะปลุกปลอบใจซึ่งกันและกันเราจะไม่ขาดการประชุมพระเจ้าค่ะเราจะหนุนจิตชูกำลังซึ่งกันและกันในวันนี้และวันต่อๆไปอธิษฐานมอบทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะพี่น้องแล้วก็โอกาสต่อไปเราจะอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันนะคะพี่น้อง ซึ่งในหัวข้อนะคะเราจะขอการฟื้นฟูลงมาในประเทศไทยนะคะก่อนที่จะมีการฟื้นฟูพี่น้องมีสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูที่จะต้องเกิดขึ้น ทุกพื้นที่พี่น้องคือการที่ผู้เชื่อรวมตัวกันและมีการอธิษฐานอย่างเอาจริงเอาจังอธิษฐานวิงวอนอธิษฐานคร่ำครวญซึ่งดิฉันเชื่อว่าการฟื้นฟูกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยดังนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งพี่น้องที่จะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการทูลอธิษฐานวิงวอนทูลขอจะมีนักอธิษฐานอย่างน้อย 7,000 คนในประเทศไทยที่เข้าประจำการ ดิฉันอยากจะบอกพี่น้องว่าอาจจะเป็น 24 ชั่วโมงคริสตจักรพระนิเวศในวันที่ 25 พฤศจิกาที่จะถึงนี้เราจะอธิษฐาน 12 ชั่วโมงติดกันตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนและดิฉันคิดว่าพี่น้องหลายคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ต่างๆนะคะ กลุ่มไลน์อธิษฐานทั่ว ทั่วประเทศของเราผู้เชื่อที่รวมตัวกันอธิษฐานในเวลานี้เดี๋ยวนี้เราจะอธิษฐานเผื่อในหัวข้อนี้นะคะทูลขอนักอธิษฐานวิงวอนอย่างน้อย 7,000 คนในรุ่นของเราที่เราจะนำการฟื้นฟูมายังประเทศไทยของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ ที่1ใน 7,000 คนนั้นคือชีวิตของเราเองเราขอเข้าส่วนกับพระองค์พระเจ้าค่ะเราขอเป็นคนหนึ่ง ที่พระเจ้าทรงใช้ให้อธิษฐานวิงวอนขอการฟื้นฟูที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยที่จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นพระเจ้าค่ะเพื่อที่จะนำประเทศไทยกลับใจใหม่พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าได้ทรงโปรดได้คริสเตียนไทยได้ตื่นขึ้นพระองค์เจ้าค่ะลุกขึ้นมาร้องทูลวิงวอนต่อพระเจ้าเป็นผู้กลางระหว่างประเทศไทยและพระเจ้าพระผู้สร้างนำการสารภาพบาปและการกลับใจใหม่มายังคนไทยขอพระเจ้าอวยพระพรพระองค์เจ้าค่ะคริสเตียนไทยที่จะร้อนรนเอาจริงเอาจังพระเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานร่วมกันในจังหวัดร่วมกันในคริสตจักรหรือในกลุ่มไลน์ต่างๆพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาต่อนักอธิษฐานวิงวอนที่มีอยู่แล้วในเวลานี้ที่เราจะหนุนจิตชูกำลังเพื่อนผู้รับใช้พระเจ้าของเราที่จะร่วมในพันธกิจการอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อการฟื้นฟูที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในรุ่นของเราเราอธิษฐานอวยพระพรคริสเตียนไทยที่จะลุกขึ้นมาเป็นนักอธิษฐานวิงวอน 7,000 คนในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน หัวข้อต่อไปนะคะพี่น้องเราจะอธิษฐานเผื่อสำหรับนิมิตของกปท.นะคะก่อนปี 2028 เราปรารถนาที่จะเห็น1 ล้านผู้เชื่อหรือสาวกของพระเยซู 10,000 คริสตจักรทั่วไทย 10,000 ศิษยาภิบาลที่จะดูแลเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าพี่น้องที่รักนั่นหมายความว่าต้องเพิ่มขึ้นอีก1เท่าตัวในเวลา4 ปีซึ่งเป็นได้โดยพระเจ้าเท่านั้นพี่น้อง โดยฤทธิ์อำนาจที่ไม่จำกัดของพระเจ้าเมื่อเราร้องทูลต่อพระเจ้าและเราก็จะร่วมเป็นคนหนึ่งพี่น้องในการประกาศในการที่จะบุกเบิกคริสตจักรในการที่จะเป็นผู้เลี้ยง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานในหัวข้อนี้ด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่เราอยู่ในช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดของคริสเตียนไทยพระเจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระเจ้าที่ผู้นำทั้ง3สังกัดพระองค์เจ้าค่ะทั้งสกิจทั้งแบปติสต์พระองค์เจ้าค่ะและ คริสเตียนสัมพันธ์พระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้รวมทั้งคริสตจักรอิสระด้วยพระองค์เจ้าค่ะได้รวมตัวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราจะมีโอกาสพระเจ้าค่ะได้ร่วมในนิมิตกปท.เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการเป็นพยานฝ่ายพระเยซูนำคนไทยกลับใจใหม่มาเป็นสาวกพระเยซูมากกว่า1 ล้านคนภายในปี 2028 นี้พระเจ้าค่ะเราจะเห็นบ้านเปิดออกเราจะเห็น marketplace ต่างๆเปิดออกพระเจ้าค่ะเพื่อที่จะเปิดนมัสการเป็นคริสตจักรพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรให้มี 10,000 คริสตจักรเปิดในประเทศไทยพระเจ้าค่ะทั้ง4ภาคในประเทศไทยพระเจ้าค่ะเราหิวกระหายปรารถนาจะเห็นผู้รับใช้พระเจ้านักศึกษาพระคริสตธรรมพระองค์เจ้าค่ะลุกขึ้นมาเป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้เลี้ยงพระเจ้าค่ะดูแลฝูงแกะของพระเจ้า 10,000 คนพระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระเจ้าที่คริสตจักรไทยจะไม่ขาดผู้ดูแลจะไม่ขาดผู้เลี้ยงพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงนำขอพระเจ้าโปรดเมตตาใส่ภาระนี้ลงไปในหัวใจของคริสเตียนไทยที่จะถวายตัวถวายชีวิตพระองค์เจ้าค่ะอุทิศตัวในการเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าโอสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าและวิธีที่จะทำให้พระเจ้าค่ะการเกิดการเพิ่มพูนจำนวนคริสเตียนในประเทศของเราคือการบุกเบิกคริสตจักรใหม่ขอพระเจ้าให้เกิดการบุกเบิกคริสตจักรใหม่อย่างมากมายพระองค์เจ้าค่ะในประเทศของเราเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและนิมิตของกปท.สำเร็จภายในปี 2028 นี้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานอวยพรนิมิตนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน และในหัวข้อสุดท้ายนะคะพี่น้องอยากจะนำพี่น้องอธิษฐานอวยพรสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะอธิษฐานอวยพรสถาบันการเมืองการปกครองเศรษฐกิจในบ้านเมืองของเราสถาบันการศึกษาสถาบันสื่อเทคโนโลยีที่จะเป็นเครื่องมือในการประกาศข่าวประเสริฐนะคะให้เราอธิษฐานในหัวข้อนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า เราเชื่อฟังในพระวจนะของพระองค์ ที่เราจะอวยพรผู้มีอำนาจในบ้านเมืองของเราโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระมหากษัตริย์ที่ดูแลประชาชนอย่างดีพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพรพระองค์ท่านให้มีพระชนมายุยิ่งยืนนานพระองค์เจ้าค่ะเป็นมิ่งขวัญของประชาชนทุกหมู่เหล่าขออวยพระพรให้ข่าวประเสริฐที่ถูกประกาศเข้าไปในพระราชวังของพระมหากษัตริย์นั้นนำความรอดไปยังพระมหากษัตริย์ พระราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ท่านขอพระเจ้าให้พระองค์ท่านทรงพระเกษมสำราญสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ขอความรอดมายังกษัตริย์ของประเทศไทยด้วยอวยพรพระเจ้าค่ะเป็นพิเศษสำหรับสถาบันการเมืองการปกครองพระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณแห่งการยำเกรงพระผู้สร้างได้ทำกิจในจิตวิญญาณของผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำในด้านของการเมืองการปกครองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีพระองค์เจ้าค่ะเราเชื่อว่าไม่มีอำนาจใดไม่ได้มาจากการแต่งตั้งของพระเจ้าดังนั้นเราจึงอธิษฐานอวยพระพรนายกรัฐมนตรี คณะรัฐบาลพระองค์เจ้าค่ะทุกกระทรวงทบวงกรมพระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้ประเทศไทยของเราปลอดจากวิญญาณการคอร์รัปชันโกงกินขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือพระเจ้าค่ะคณะรัฐบาลที่เขาจะดูแลผลประโยชน์ของประเทศชาติ โอ้พระองค์เจ้าค่ะขอเมตตาที่เขาจะใส่ใจจากความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างแท้จริงอวยพรเศรษฐกิจของประเทศไทยให้การอยู่ดีกินดีไปอย่างลากหญ้าผู้คนมากมายที่ทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนได้รับการเยียวยาดูแลพระองค์เจ้าค่ะขออวยพรระบบการศึกษาของไทยพระองค์เจ้าค่ะให้เรามีการศึกษาที่จะให้ลูกหลานของเรานั้นพระองค์เจ้าค่ะได้พัฒนาความเข้าใจความรู้สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อกันและกันขอพระเจ้าประทานสติปัญญาในการที่พระเจ้าค่ะประชาชนคนไทยที่เราจะเฉลียวฉลาดในการใช้สื่อเทคโนโลยีในการที่จะ เป็นประโยชน์ในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าไม่นำมา พระเจ้าค่ะมอมเมาประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระเจ้าค่ะการหลอกลวงหรือการที่จะเป็นเหตุได้เกิดการคอร์รัปชันหรือเกิดการที่ไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นในสังคมของเราพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าลูกหลานของเราทุกคนนั้นก็มีมือถืออยู่ในมือขอพระเจ้าโปรดเมตตาทั้งสถาบันการศึกษารวมทั้งผู้ปกครองที่จะดูแลลูกหลานพระองค์เจ้าค่ะในเรื่องของสื่อและเทคโนโลยีพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าโปรดปกป้องคุ้มครองขอพระโลหิตปกคลุมลูกหลานของเราด้วยเราประกาศการอวยพรในสถาบันสื่อและเทคโนโลยีให้เป็นเครื่องมือในการประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าค่ะขอการครอบครองของพระองค์ลงมาในยุคปัจจุบันนี้พระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญขอบคุณพระองค์เราจึงอธิษฐานในเช้าวันนี้มอบกันและกันพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาในเช้าวันนี้ให้รับการอวยพรจากพระเจ้าและเราจะพบเจอกันอีกในวันพรุ่งนี้ อธิษฐานอวยพระพรมอบกันและกันไว้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
Pray Station, pray together.
สถานีอธิษฐานมาอธิษฐาน